One down. Blocking sight. Get him.
Spike planted.
Dropped. Grenade!
Last player standing.
โอ้มันไม่โผล่มาอุตส่าห์ใจแข็ง
ไม่ตายไม่ตาย
มันไม่โผล่มาสักทีอุตส่าห์ใจแข็งไม่ยิงบอทให้บอทยิง
โดนไก่ฟรีไป3-4 ที
โอ้โห
จบ
ชิบหายละ ช้าไปเปล่าวะ โห
Last player standing.
มันวางบอทแล้วมันยังดักอีกอ่ะโอ้ยเหลือจะเชื่อคิดจอยอยู่บีลองเอ้ยลอง
Can't use this yet.
มีเอลองเอ้ยมีซีลองฮะ
สี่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 ลองโอ้โหตอนดักไม่มา
สามตัว ฝากด
เฮ้ยู
กระดาษให้หน่อย
คมเฉย
เดี๋ยวอยู่เอให้
ซีทีครับหน้ากระดาษ
เอา
กระดาษแตกอะ
อันนี้หลอกพี่ทานเฮ้ยขอมครับ โอ้โหมันให้คมแบบคมเอ๋อเลยอ่ะพี่แกมันเข้ามาแถบอย่างดีเลย
เฮ้ยมันเช็คมาจากไหน
แสดงว่าฝั่งทีมนี้เล่นเป็นนะเนี่ย
เอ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 
เอ stay B คนหนึ่งก็ได้ครับ โอ้
เจ็ดแปด
A ครับไม่ต้อง stay B แล้ว
Spike planted.
ดาวต่อไปขอคมคมพี่คมได้แค่นี้ครับตอนเนี้ย
Last player standing.
อุ้ยคม
ฝั่งนู้นให้คมด้วยประเด็นโดยเฉพาะเกโคอ่ะ เจออยู่ดีแท็บเข้าหัว
เหมือนถอดร่างมาจากตาเมื่อกี้เลย
<laughs> ล่าเดี๋ยวโหเอาจัด สไตล์ Paper Rex เลยเนี่ยมันเล่นเนี่ย <laughs> มาแล้ว
มาแล้ว เบ่ง
โอ้โหเฮ้ย เป็นไงวันนี้ยิงได้ไหมพอได้ครับผมพี่แดงไลซิเวอร์ครับ
We got. Oops.
ที่ไหนอะ
Reloading.
ยังไม่มั่นใจนะ รอก่อนรอก่อน ยังอยู่ A long ครับ A long ยังอยู่ A long ยังอยู่ A long ตอนนี้ยังอยู่ A long A short A short โอ้โห เฮ้ยขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณครับพลาดอีกแล้วเอ้า Jett เมมหน่อย <laughs> เมมได้แค่นี้จริงอ่ะ
Grenade!
โอ้
อุ้ยติด
แล้วแบบอย่างพลาดดิแป๊บนึงผมเงียบก่อน
มาแล้ว
Spike down A.
There they are.
A short สองครับ
โอ้ยโอ้โห
A short สองตัว น่าจะรู้ละ
A.
ต้องคอร์ไฟ เฮ้ยไม่รู้จริงจัง
30 seconds left. One enemy remaining.
My ultimate is ready.
โอ้ย
สวยสวย
อ้าว
Your
จุบใครก็มาได้คนหนึ่ง
ให้ผม
over.
อย่างคม
Weapon here.
คนอื่นยิงอย่างเข้าอะไรอ่ะ อ้าวสวัสดี
My ult ready. There you are, you little shit.
อ้าว
โอ้ ไม่น่าเลย ไม่หาบด้วย
This is nothing.
One enemy remaining.
เอ้าไปกินได้ครึ่งแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ครึ่งไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแค่เกือบ
Clutch.
โอ้โห โอ้โหดูพลาดจัดโอ้ยนี่ผมพลาดเองขอโทษผมพลาดเองผมพลาดเอง
เหมือนหน้ากระดาษอะ
For you.
อื้อหือ
โง่ window window window
Seconds left.
น่าจะเจ็บอยู่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เดินไปเหมือนประเคนอ่ะมันมีช่องนิดเดียว
ล็อก ล็อกเลยอ่ะ
เออ
โอ้จากผมเลยนี่ว่า
Here.
บีบีบี
<laughs> เจโคร้อง คิวให้ผมหน่อยคิวให้ผมหน่อยคิวให้ผมหน่อย
กระดาษกระดาษ
Healing you.
ขอบคุณครับ หน้าสีหน้าบีหน้าบี
โอ้ยอยู่ในกระดาษตัวหนึ่งหน้ากระดาษสองตัว
Reloading.
One enemy remaining.
แต่ข้างหน้า
ตายครับตายตาย
เจอยู่ข้างหน้าเจอยู่ในกระดาษมาแล้วอยู่ตีละ
Last player standing.
อุ้ย
80ครับ80 80
Blocking sight.
30 seconds left.
Blocking sight.
Thrifty.
สวยครับ
เฮ้ยผมยิงแล้วของผมเนี่ย
Could not have made that easier.
เอ้ยทำไมผมไม่เปลี่ยนเป็นไอ้เนี่ย
We are strong because we are together.
Sheriff อะ
Don't forget
ไม่ผมงงกับตัวเองผม stay B น่าจะดันเข้ากระดาษเหรอ
Grounded.
หน้าทิ่มเหรอ
โอ้เสร็จตาย
You will not kill my ally.
โอ้โห ไม่ขึ้นหัว เจ๊โคยตัวเดียวเจ๊โคยตัวเดียว
หัวบิงบิงบิงเจ็บไปแล้วครับ เจ็บเจ็บไม่ตาย
Stay B stay B อย่าโอ้โห
อยู่ short
อยู่ short เหรอ
ใช่
Revealing area.
Stay ก่อน stay ก่อน
ยังเงียบอยู่ปะ
เงียบอยู่เงียบอยู่
ดูเสียแล้ว
มันจะมาซื้อของเหมือนมาซื้อของเหมือนมาซื้อของ มาซื้อของเรา
จบวจบวจบวจบ
ว่าแต่ว่าแต่
เจาะวอบี
รอแป๊บรอแป๊บเจ๊โคน่าจะโดนไปสองนัดอะของผมอะ
ตลาด
ผม stay B ผม stay B
สวย
สวยพี่ ผมทันแล้ว
ตลาดมีอีกตัวเจ็ด
ผมไม่เห็น
30 seconds left. One enemy remaining.
หน้ากระดาษเข้า B กูเลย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  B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 
สไป
ยังไม่วาง
อ้าวเหรอ
<laughs> ยังไม่วาง
โลก โลกโลกอยู่โลกอยู่
10 seconds left.
ผมลองหน้ากระดาษนะ
Last
อยู่ window เยอะ
เหี้ยใครเขาทักมาจริงจังวะเนี่ย
เองเงียบ
ไม่มีใครดูกระดาษเลยเหรอ
ได้ดิ
กระดาษโล่งใช่
เจมีชุบนะพี่
อยู่พี่ช็อตพี่ช็อตพี่ช็อต
Reloading.
Oh yeah! Monster on the loose!
โอเค
You should run.
เสร็จขอฮิวนะครับ
ผมไปนะ
เสร็จขอฮิวนะครับ
เฮ้ย วิ่งมาจากกาลาดเฉย
แผนบีแผนบี
Spike planted.
เบอร์สอง ผมไม่กล้าพีคเลยพี่มีใคร
One enemy remaining.
One down.
จะครับ
Blocking sight.
สวย
อยู่
โอเค
ไว้
สโมกพี่
เป็นสายเวทซะละกู
จะครับ
เป็ก มันบายมันบาย
โอ้โห ดูดิ เข้าหัวเลยอ่ะ
Last player standing.
เหมือนไม่โปรล็อกหัวตอนเนี้ย
หายแล้ว
<laughs> Spectre เข้าหัวสองนัดอะ นะครับ Spectre เข้าหัวสองนัด ผมเหลือจะเชื่อ ผมไม่เคยยิงได้เลย อย่างน้อยเข้าตัวนัดหนึ่งอะ
nerf เหมือนไม่ nerf อะวิ่งยิงอะ
Here because we're the best.
ได้พี่
Don't
เป็นอย่างเงี้ย
พี่ทำไมมันสเปกเตอร์คมจัง
ไล่คมเด้อ หน้าดิ
Healer down. Satchel out.
One enemy remaining.
โอ้เมื่อเมื่ออยู่เลย
Spike planted.
แฝงปะ
แฟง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 เข้ามาจากบี
โอเคสวย
ผมล็อกกระดาษอยู่ เข้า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 กระดาษกระดาษไปแล้ว
เยอะเยอะ อ๋อ
See ya. My ult's blocking sight.
ไม่ได้มาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ ย
Last player standing.
Spike carrier is killed.
Spike down, C.
Be faster. Three. You will not kill my allies.
โอเคตัวนี้สอง
Four.
One enemy remaining.
Enemy kill.
ครับ
30 seconds left.
โอ้โห timing what the hell
A.
โอเค ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง
อืม
peek ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek
Your fault.
One enemy remaining.
Gekko หน้าซ้ายเอย
Last player standing.
Gekko ตรงนี้ครับ ตรงแทนตรงระเบิด
โอ้คมมาก
โอ้
Here. Blocking sight.
โอ้ย บอลเลย
Oh yeah! Monster on the loose!
ไม่ทำอะไรกันนะ
โอ้ ตรงนี้สองตัว
Give me those back.
ในกระดาษอ่ะ
อุ้ย
เอ้าผมไม่เห็น
Last player standing.
อืม
โอ้โหเอ้ยฟง
เออละ
บิน
You should run.